Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับเกี่ยวกับทำลายลูกโป่งพิเศษของหัวหน้าสโตนในพื้นที่ดาวพินาโคนี่กันต่อค่ะ ให้ทุกๆคนวาร์ปมาที่แดนฝันนะคะ ไปยังพื้นที่ห้วงฝันของหนูน้อยค่ะ วาร์ปไปเสา teleport ทางเดินแห่งความทรงจำค่ะ ตำแหน่งที่ที่เราจะไปนะคะ จะเป็นทางผ่านเดียวกันกับน้ำตกแรงโน้มถ่วงที่เราเคยไปกันมาแล้ว ในคลิปความสำเร็จลับน้ำตกแรงโน้มถ่วงเลยค่ะ พอวาร์ปมาถึงแล้วให้เราหันหลังกลับวิ่งตรงขึ้นไปบันไดค่ะ แล้วเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ กดรับพลังฟองฝันทางด้านขวามือค่ะ แล้วกดใช้ฟองฝันข้างหน้าค่ะ วิ่งขึ้นไปแล้วเลี้ยวขวานะคะ กดใช้ฟองฝันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิ่งตรงขึ้นไป เราจะเห็นน้ำตกแรงโน้มถ่วงอยู่ข้างหน้านะคะ ไปทางด้านขวามือค่ะ กดใช้ฟองฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิ่งไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ ทางด้านซ้ายมือ เราจะเจอลูกโป่งสีฟ้าของหัวหน้าสโตนนะคะ เข้าไปใกล้ๆได้เลยค่ะกดใช้โจมตีปกติของตัวละครที่โจมตีระยะไกลได้ระดับหนึ่งอย่างเช่นคุณฟูสวนเพื่อทำลายลูกโป่งค่ะ พอทำลายได้แล้วความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าลูกโป่ง Impact Third ทำลายลูกโป่งพิเศษของหัวหน้าสโตนในห้วงฝันของหนูน้อย ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับลูกโป่ง Impact Third ค่ะ ก็มีหลายตัวละครเลยนะคะ ที่กดใช้ท่าโจมตีปกติ ก็ทำลายลูกโป่งที่อยู่ระยะไกลได้นะคะ เช่นพี่เจ้าโยน ชิงเช่ มาร์ชเมนา แบ็กสวานก็ใช้ได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปความสำเร็จลับหน้าทำลายลูกโป่งพิเศษของหัวหน้าสโตนของดาวพีนาคอนี่กันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ